เห็นถ้ำบ่ ฮะ
พูดน่ะ
เห็นบ่ถ้ำ
หมอกเห็นอยู่
เห็นบ่
หูจุงปึงอยู่พุ่นน่ะ
เออ
เห็นถ้ำบ่พี่น้อง หนทางไปเอาเงินพี่น้องยากยากมื้อนี้ อยู่หม้องใดก็สินำไปให้หมด ที่ได้โจกโลกได้เงินเนี่ยไปหาเอาให้หมด
นี่มีแห้งหาบ่ติ
เออมีแรงหาบ่พุ่นน่ะถ้ำหูซื่ออยู่พุ่นน่ะ เมื่อกี้ว่าหูถ้ำว่าซั่นว่าบ่แม่นหูอีเกียติพ่อใหญ่
ฮะ
หูอีเกียแล้ววะ โอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้อง
เอ้ยแต่น้อยยักษ์กันนะ
บ่แม่นหาง่ายๆได้เงินพุ่นน่ะ หางงอๆเหี่ยวๆ พุ่นน่ะ เทิงภูเขาใหญ่ เขาใหญ่เด้เนาะ โอ้รีสอร์ททั้งหลายเลย
พวกน้ำตกยังเหวนรกพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะผากล้วยไม้โอ้ย
น้ำตกเหวนรก
พุ่นน่ะน้ำตกเหวนรกก็มีว่าซั่นว่ะ โอ้ยพายาแดงมาเที่ยวแล้ว โอ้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  ขับซิ่งแท้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะสิแซงเขาได้บ่พ้นเด้น่ะ ไปบัด
ทางหน้าเนี่ย
เขาลอยรีสอร์ทโอ้รีสอร์ทคือหลายเถอะวะ มีแต่มานอนแต่เขาเลย โอ้ย ยังไงยังไงโซเฟอร์ โอ้ นี่มันยาแดงเหยียบเบรกกันเหียแตกแล้ว
<laughs> ตาเหลียกใส่แล้วติ
เออ โอ้ภูเขาไง โรงแรมปานเทล วิวข้างทางครับชมวิวข้างทางครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาเงินไกลมื้อนี้ออกต่างจังหวัด พูดน่ะพูดน่ะ โอ้ ใหญ่เขาใหญ่ มองเห็นกระจกว่าไง
จกเลย
กระจกหลัง
เบิ่งบ่เบิ่งดอกยามเลียนแล่นจังซี่
ปาร์คคอฟฟี่ปาร์ค เขาใหญ่มีแต่รีสอร์ทว่ะ โอ้ คันรถติดเดี๋ยวแวะเข้ามาทางนี้เลยครับวันนี้ หาหม้องนอน เออ พู้นน่ะ นี่ฮอดหม่องเฮาสิได้เงินง่ายบ่ล่ะ เอ้ย มันผ่าน M6 ไปบ่ M6 ข้ามไปฝั่งนู้นเลยเด้เนาะ
ผ่านมาได้แล้ว
ภูเขา เฮ็ดเจริญปานนี้ ตัวอยู่ในป่าเลย นี่ พามา
ไกล ไปไว้บ้าน สัตว์บ้านภูเงินเนี่ย ภูเขา
เนาะ บ้านเฮามีแต่โพนแหม เงือดไหล พุ้นน่ะ ไปไสแน่นั่น รีสอร์ท ครัวผู้ใหญ่ลีว่าซั่น
รีสอร์ทไส
ทรูรีสอร์ท ป๊าด เอ้ย โอ้ย สองเลน มันจักกิโลพ่อใหญ่ มัน 30 โลเลย จากหั้นมาฮอดหม่องทำงาน
แต่มันจอน้อยมันเบิ่งบ่ได้
เขาใหญ่
เก่งอยู่
โอ้ เพิ่งได้ขึ้นมาเทิงเขาใหญ่พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ โอ้ คักกว่าภาคใต้วะ สวนพูนทรัพย์ว่าซั่นวะ เออ มีแต่หน้าผาว่ะ แต่อุดมสมบูรณ์เนาะ หญ้าเขียวตื้อเลย ขนาดเทิงภูเขาเด้เนี่ย บ้านเฮามันคือแล้ง ปลูกถั่วดินว่ะ น้ำตกเหวสุวัต
นี่เหวนรก
เหวสุวัต บ่แม่นเหวนรก
ทางใต้
ติ บ่ได้อ่านทางใต้ว่ะ พู้นน่ะรีสอร์ทเพียบเลย โอ้ยระวังช้างเด้อพ่อใหญ่มีป้ายช้างแล้วเด้ ช้างไอ้ด้วนแหม
ย่างใส่รถตัวสร้าง
ไอ้ด้วนนี่แหละหม้องนี้แหละเราสิเจอตอนใดบ่รู้อะ โปรดระวังช้างนะครับช้างกำลังออกเดินข้ามถนน
เขตทหาร เข้าได้
ห่ามันกระโดดวืบมานี่เฮ็ดจั่งใดวะ โอ้ลูกน้อยอยู่นำก้นโอ้ยตายกูตาย ขับดีๆเด้อแม่ใหญ่เอ้ยแม่ใหญ่ซ้ำนะ
รถน้ำมันเบิด
อืม เราคือบ่ช่วยเขาแหน่วะหรือตน อ๋อนี่ย่างสั่นเลยบัดนี้ โอ้ อ๋อเจ้าคืออัดคักแท้ มัน120ติน่ะ ระวังช้างป่าโอ้ยช้าๆได้พ่อใหญ่ ย้านช้างย่างออกมาเลย
มันสิมาอยู่ฮอดอยู่บ้านคนเนี่ย มันจับไปที่ป่าสงวนเบิดแล้ว
มันทะลุไอ้วังน้ำเขียวได้บ่
ไหน ก็ผ่านหม้องเราไป ถ้าทะลุไปหม้องเราไปเฮ็ดงานก็ได้ท็อปปิกาน่าอิหยัง
มันออกเขาแพงมาเอาว่ะ
เออ
แม่นบ่
เออออกไปหั้นก็ได้
โอ้
ไปได้เบิดซุทางออกไปนครนายกก็ได้
เขาใหญ่
ออกไปบ้านสาดบ้านโพน
โอ้โค้งอีหลีว่ะ โอ้หมอกไอ้หมอกอะพี่น้องเบิ่ง ขี้ฟ้าไหลหาภูเขาลื่นๆๆอยู่พู้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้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 
พูนบ่ฮอดง่ายดอกว่า
เด้
เออเลยหม้องเราเฮ็ดงานไปพู้น
<coughs>
โอ้ยสวรรค์แต่หญ้าวะเนาะ
เอาหัวมันสาดมาปล่อยใส่เด้เนาะ วางน้ำวางน้ำ จวดส่ำนี้นี่ล้อบิดเลยเด้
ว่านี่
สิรินาว่าติเนาะ ทางโค้งทางโค้งพอดีแซงโค้งเลยเหรอมีรถมา สิรินารีสอร์ท โอ้ยภูเขานี่คือสูงแท้ พู้นน่ะ โอ้ เสียวว่ะ ย้านเจอช้างว่ะ โอ้ย กล้องอย่างหลายเลยว่ะ
ฮะ
กล้องอยู่ข้างบนเมื่อกี้ พู้นน่ะ มีฮอดรถทัวร์บัดนี้
นี่บ่ นี่บ่
ชื่อคือบ่เห็น
อิหยังชื่อมันน่ะ
อะไรวะ ซีรีน่า
ซีรีน่านี่บ่
เออ นี่ นี่ นี่ละเนี่ย ถึงที่หมายแล้วพี่น้อง ซีรีน่ารีสอร์ท
เฮ้ย แม่นอันนี้บ่ล่ะ
แม่น แม่น ถึงที่ทำงานแล้วครับพี่น้อง ซีรีน่ารีสอร์ท ลงเข้าไปเลย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นี่บ่
แม่น ห่วย ไปจั่งใด ที่ดินส่วนบุคคล คือว่าซั่น
โอ้โห
ถึงที่หมายแล้วพี่น้อง ถึงที่ทำงานแล้วครับ บริเวณนี้ มีทั้งภูเขาเลยพี่น้องเอ้ย แต่รีสอร์ท สำหรับคลิปการเดินทางบนเขาใหญ่ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง